งามคักพี่น้องจ้าทุกคนจ้ะ วิวบรรยากาศยามแลงจ้ะ มื้อนี้บ่ค่อยมีหมอกจ้ะ บรรยากาศโคตรดีแฮงจ้ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อจ้ะ บิว บิ๊กอิน บิวอิน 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 แสกำลังตะเวนกำลังสิตกดินจ้ะ โอ้ย บิวอิน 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 ริม ริมบึงนะคะ ทุกคนจ้ะ เอาทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหลายๆเด้อจ้า อันนี้นะบึงโขงหลงนะจ๊ะ ให้บึงบึงโขงหลงจ้ะ กว้างใหญ่ไพศาล เทียบเท่ากับ ยังมาถึงกับว่าเทียบเท่าเด้อเนาะ เทียบเท่าสกลนครบ้านเฮาเด้อเนาะ แต่ว่าอันนี้กว้างพอแห้งจ้ะ เพราะว่ามันจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ งามแห้งจ้ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า